สถาบันพระมหากษัตริย์ไทย ดำรงอยู่ได้โดยตลอดมา ก็ด้วยความรักของประชาชน ด้วยความพร้อมใจกัน ปกป้องรักษาของประชาชน ข้าพเจ้าได้สั่งสอนลูกๆเสมอว่า ถ้าไม่ใช่เพราะคนไทย ผูกใจมั่นอยู่กับสถาบันพระมหากษัตริย์แล้ว สถาบันนี้ก็คงจะดำรงอยู่มาจนทุกวันนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น พวกเราทุกคน จึงมีหน้าที่ทำเพื่อประชาชนเสมอ พระราชดำรัส สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระราชทานไว้เมื่อวันอังคารที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า